สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มินก็จะพาทุกคนมาลอง Tingting หม่าล่า ตัวนี้มินซื้อมาจากใน TikTok นะคะ โดยข้างในของ Tingting หม่าล่าที่เขาให้มา จะเป็นฟองเต้าหู้ แล้วก็วุ้นเส้น เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาว แล้วก็หัวหอมอะไรหัวหอมเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปแช่ก่อน หลังจากนั้นก็มีอันนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรอะเส้นมันเทศเส้นอะไรสักอย่าง แล้วก็ตัว พริกหม่าล่านะคะ ที่เราจะเอาลงไปผัดในกระทะกัน โดยทั้งหมดเนี้ยมันกินได้น่าจะประมาณ 1-2 คนนะคะ ที่เราซื้อเพิ่มมาก็จะเป็นเนื้อหมู และผักที่เราชอบนะคะ ก็จะเป็นผักบุ้งคะน้าฮ่องเต้แล้วก็ ต้นทานตะวันออกนะคะ โดยวิธีทำเขาก็ให้มาแล้วนี่ไง เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันนะคะ ตามวิธีนี้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะผัดเปิดยังไงก่อน เราก็จะมาผัดกันก่อนนะครับ ผัดพริกหม่าล่า แล้วเราก็จะใส่ พริกหม่าล่าลงไปนะคะ ว้ายลดไฟลง
ในขณะที่เรากำลังเอาพริกลงไปผัดนั้น ควันมันก็ขโมงโฉงเฉงขึ้นมา เราก็เลยต้องทำการย้ายเตานะคะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนตัวดักควันแล้วเกิดเสียงร้องได้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำกันนะคะ ระหว่างที่เราต้มน้ำนะคะ ในวิธีการทำก็บอกไว้ว่าเอาพวกเส้น มาแช่น้ำนะคะ ให้มันฟู เทไปเลย จริงๆมันต้องแช่เต้าหู้ด้วยนะเนี่ย อันนี้คือวากาเมะนะคะ เราก็แช่วากาเมะลงไปเลย ระหว่างที่รอให้พองนะคะ เราก็จะไปหาอย่างอื่นมา ใส่อันนี้นะคะ แต่ว่าเส้นหนึบมันเทศนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปต้มข้างในนี้เลยนะคะ ดังนั้นไม่แช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปแช่นี้ต่อ อันนี้คือเต้าหู้ดูดซุปเหรอ เต้าหู้ดูดซุปนะคะ เราก็เอามาใส่น้ำรอให้มันพองนะครับ ระหว่างนี้ หอมมากเลย สักครู่ อันนี้คือตะเกียบเกาหลีที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ ระหว่างที่เรากำลังรอทุกอย่างฟูนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ต้นอ่อน ทานตะวัน ใส่คะน้าฮ่องเต้ ใส่ลงไปเลยนะครับ และระหว่างนี้เราก็จะใส่ เส้นหนึบ หนึบอะไรนะ เส้นหนึบมันเทศนะคะ แล้วแบบมีหน้าตาแบบนี้ โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ เกือบลืม อันนี้คือน้ำจิ้มที่เราแถมมานะคะ ในใบแนะนำเขาบอกว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนให้มันเย็นแล้วก็เอามาเทจิ้มกินกันนะคะ เราเทน้ำจิ้ม เรียบร้อย อันนี้คือน้ำจิ้มที่เขาให้มานะคะ หลังจากนี้นะคะ เราจะมาชิมน้ำกันนะคะ ว่าแบบ มันได้หรือยัง มันโอเคหรือยัง ไม่เคยซดน้ำหม่าล่าเลยอะ น้ำอร่อยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหมูลงไปใส่กันนะคะ หมูที่เราเตรียมไว้ ระหว่างนี้นะคะ วากาเมะก็ฟูแล้ว เราก็จะใส่ น้องวากาโมะลงไป วากาโมะ วีดีอ่ะ ใส่วากาเมะลงไปนะคะ มีอะไรฟูอีกบ้าง เต้าหู้ แต่ว่าเห็ดมันยังไม่ฟูๆสักเท่าไหร่ งั้นเรายังไม่ใส่ไปนะคะ เส้นก็ เริ่มจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้ก็ฟูแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่มันลงไป น้ำเหลืองเชียร์ น้ำเหลือง มันต้องบีบให้แห้งๆก่อนไหม ไม่ต้องหรอก ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เกี๊ยวเหรอ น่าจะเกี๊ยวแหละ เต้าหู้มั้ง เต้าหู้แหละ ใช่ใช่ คุยคนเดียวอ่ะ โอเค เรียบร้อย ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้มันแบบปุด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 ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ใส่ไป รสชาติจะเป็นยังไงเอาหก ถึงเวลาชิมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมก่อนแบบที่ยังไม่จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มนะคะ โอ้ เป็นการชิมที่ แผ่นใหญ่เวอร์ นี่นะครับ ดีอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมา จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ พร้อมยังครับ 하나 둘 셋 ชอบ ซื้ออีก <laughs> น้ำซุปก็ดีมากเลยอ่ะ แซ่บ โอเคค่ะทุกคน เราก็ซื้อถิงถิงหม่าล่านะคะ มาในราคา 189 บาทนะคะ เหมือนได้สปอนเซอร์เลย แต่จริงๆแล้ว เราแค่ซื้อมารีวิวนะคะ ว่าแบบ เอ้ยราคาเท่านี้แล้วแบบรสชาติมันจะประมาณไหน ก็คืออร่อยกว่าร้านหน้าปากซอยอีกอะ ไปลองกันค่ะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายอ้ออย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันนะคะ ว่าเราจะไปทดลองทำอะไร และเราจะทำคอนเทนต์อะไรขึ้นมาอีก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>